สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องนัทสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้เป็นจั่งใดน้อลูกมื้อนี้ เฮาได้เดินทางมาสวดมนต์หรือว่าปฏิบัติธรรมอยู่วัดเป็นจั่งใดลูกเป็นจั่งใด
รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความยินดี แล้วก็
อืม
ฝันสิ่งดีดี ฝันเห็นแต่แนวดีดี
บ่ โอ
ฝันว่าเมืองบาดาล
้ ค่ะ
ฝันว่าเมืองบาดาลเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นว่า อยากให้เฮ็ดให้สร้างช่วย สร้างแปลงสร้างช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ รวมก็ถึงทางอยู่ถ้ำหมาจอกตอนนี้ก็กำลังสิมีงานบวงสรวงเนาะกำลังสิอยากบวงสรวงให้ปู่อยากเปิดทรัพย์ให้
จ้ะ
FC
จ้ะ
อยากเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ FC เนาะ
จ้ะ
อืม แล้วบัดนี้ฝันเห็นปู่อยู่นี่ฝันเห็นปู่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นอยาก ให้ช่วยด้านใดแหน่ เพิ่นถามเพิ่นอยากให้ช่วยด้านใดแหน่
โอ้
มีอิหยัง
จ้ะ
หมายถึงว่ามีอิหยังอยากให้เพิ่นช่วย เพิ่นก็สิช่วยจั่งซี้น่ะ
อืมค่ะ ค่ะบัดนี้สิถามบัดนี้คือมี FC ท่านหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นอยากให้ อันนี้บ่รู้ว่าน้องนัทสิสามารถเฮ็ดได้บ่เนาะ
จ้ะ
คือว่าเพิ่นมีลูกน้อย
จ้ะ
ผัวขับรถล่อง ก็เลยติดสาวบัดนี้เพิ่นอยากบูชาบ่วงนาคบาศนี่แล้วน้องนัทสิพอสวดพอหยังช่วยเพิ่นได้บ่
ได้จ้ะ
โอ้สวดฮ้องผัวเพิ่นคืนมานี่
แม่นจ้ะ
โอ้มีคาถาของปู่อยู่บ่หรือจั่งใด
มีจ้ะ มีอยู่จ้ะ แต่ว่าสวดให้ฟังตอนนี้
อืม
สวดให้ฟังตอนนี้บ่ได้จ้ะ
อืมค่ะอืมให้ว่าคาถาสวดให้ผัวเจ้าของบ่แม่นสวดเอาผัวคนอื่นเดะ
จ้าแม่นอยู่
สวดเอาผัวเจ้าของคืน
สวดเอาผัวเจ้าของคืนเดะ บ่แม่น อั่น ผัวเจ้าของกับผัวผู้อื่นมันคนละอย่างเด้อจ้ะ
โอ้อันสวดเอาผัวเจ้าของคืนนี่พอช่วยได้อยู่
จ้ะ แต่คันสวดผัวผู้อื่นนี่บ่ได้
แต่ว่า บ่ได้บ่ช่วยแม่นบ่
จ้า
บ่ช่วยโอ้แม่พรบอกโอ๊ยไปสวดเอามันคืนหยังปล่อยถิ้มโลดเขาเจ้าว่าโอ๊ยเสียดายอยู่ว่าซั้นว่าแอดช่วยแหน่เด้อว่าซั้นว่า
จ้ะ
เออก็เลยได้มาปรึกษานี่ล่ะอืมค่ะไสลองสวดสู่ฟังจักหน่อยๆดู
จ้ะ บุตติยตาสกา สามีคืนมา พุทธธัมมัง สังฆธัมมัง สังอิเตยาตัง พุทโธเมนาโถ สังโฆเมนยตัง นะมาจิตตัง อหังวันทา จุติมหันเทโพ สามีกลับมา สามีกลับมา พุทธยาตัง พุทธญาณัง พุทธญาณัง สังฆญาณัง สามีกลับมา พุทธญาณัง สามีกลับมา พุทธญาตัง อย่าได้ไปหลงใหลคนอื่น พุทธญาณัง สามีกลับมา พุทธสังฆัง สังฆังอรหังธัมมา เสนะภควา จิตตังอาหา ญาณคเต พุเทเนโค สักโคทุยะ อายัมมทันตาสาขะทิยะเม นะคิคิปิติยะสะสะมะทิเม สาธุภันเต เอเตชวา ชะทิระยะเม นะคะเว ภิกขเว จุติมหันเทวา จะทิทควา สัทธานิเทวะ จัตตะคะวะ สามีกลับคืนมา สามีกลับคืนมา สาอิตัง สะพาธิยานัง พุทโธสามีกลับ พุทโธสามีกลับ สังฆังสามีกลับ สาธุ สาธุ
อืม อันนี้เป็นคาถาเรียกผัวเจ้าของคืน
แม่นจ้ะคันสวดให้ผู้
โว้ย
คันว่า
อืม
คันสวดให้ผัวผู้อื่นกลับมานี่ ก็บ่ได้เดะจ้ะ เพราะว่า
โอ้ มันผิดศีลมันผิดศีลโอ้
มันเป็นของผู้อื่น ผิดศีลจ้ะแม่น
ค่ะผิดศีล โอ้ บัดนี้ FC บางท่านอยากปรึกษาว่า ในด้านสมมุติว่า เป็นเมียฝรั่งเนาะ เป็นเมียฝรั่ง
อืม
อยากจดทะเบียนกับฝรั่งอยู่กินกันมาเกือบสิ20 ปีแล้วบ่ยอมจดทะเบียนให้ว่าซั่นว่า สงสัยเขาย้านได้แบ่งมรดก บัดนี้ อันนี้เป็นสามีเพิ่นโดยตรงบ่ได้แม่นสามีผู้ใดนี่สิพอช่วยได้บ่จั่งซี้ ก็คือว่าอยากจดทะเบียน
ช่วยได้ทางหนึ่งต้องท่องคาถาว่า พุทธเนปัง สังฆเนปัง
โอ
ทุขะยติยะติ
้ ค่ะอ้อๆๆมีเคล็ดลับเนาะบัดใดเนาะโอ้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นสามีเพิ่นโดยตรง
ก็สามีโดยตรงนั่นแหละ
เออ นั่นน่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่
บ่แม่นใส่บ่แม่นส่งแม่นใส่อิหยังดอก ก็เป็นคาถาเคล็ดลับ
อ๋อ โอ้คาถาเคล็ดลับอ๋อ
จ้ะ
มีค่ะ แสดงว่าน้องนัทนี่ ทุกคาถาหรือว่าผู้ใดเดือดเนื้อร้อนใจ มันสิมีแก้แต่ละข้อแต่ละข้อไปแม่นบ่คะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
โอ้ ค่ะนอกจากบ่ผิดไผ
มัน บุญบารมีคนมันแตกต่างกัน
โอ้ แบบโดยที่ว่าเราสามารถช่วยได้ทุกด้านที่ว่าบ่เบียดเบียนคนอื่นหรือว่าบ่ไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่น
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
น้องนัทสิสามารถช่วยได้
จ้ะ
โอ้ ค่ะ ที่มาที่ไปเนาะ บาดนี้ก็สิมาถึงที่มาที่ไปของถ้ำหมาจอกนี่ที่ว่าอยากปู่ว่าจั่งใดอยากให้เปิดทรัพย์เปิดโชคให้ FC บ่หรือจั่งใด
จ้า เพิ่นอยากเปิดทรัพย์เปิดโชค แล้วก็
อืม
เพิ่นบอกว่าอยาก
ถ้า
อย่างแรกเลยจ้ะ เพิ่นบอกว่าให้เปิดทรัพย์เปิดโชค เปิดทรัพย์เรียบร้อยแล้วก็
อืม
บางเทื่อ FC ก็อาจจะได้โชคได้ลาภ
สิได้สามตัวตรง
จ้ะ แม่นจ้ะ
เพราะว่ายังบ่เปิดเพิ่น
เพราะว่า เพิ่นบ่อยากให้โลภ
โอ้เพิ่นบ่อยากให้โลภเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นบ่อยากให้โลภ
เออเพิ่น
เพิ่นบ่มักคนโลภ
เอาแค่สมมาพาควร
แม่นจ้ะ เอา
โอ้
ตรงตรงสามตัว
ค่ะ
สามตัวกับสองตัวก็พอแล้ว
บารมีสามตัวสองตัว
จ้า
ถ้าเปิดแล้วหาได้โชคได้หมาน
แม่นจ้ะ
บัดนี้ถ้าผู้ใดโชคหมานในมื้อนี้เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นด้านฮานอยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ก็สมมุติว่าน้องนัทสิบวงสรวงอยู่นี่ก็สิขาดผลไม้อยู่เนาะลูกเนาะแม่นบ่ขาดผลไม้ผู้ใดอยากร่วมผลไม้วันที่13ผู้ละหน่วยสองหน่วยก็ติดต่อมาได้เนาะเพราะว่าเราสิเฮ็ดงานมา
จ้ะแม่นจ้ะ จ้ะ
อาจสิถวายผลไม้มาหน่วยเดียวนี่เนาะ บักพร้าวหน่วยหนึ่งหรืออิหยังหน่วยหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ ต่างๆ นี่อาจสิได้กลับไป
ร้อยล้านพันล้านจ้ะ
โอ้ สาธุ
หมื่นล้านแสนท่าน เป็นโภคทรัพย์มหาเศรษฐี
ค่ะ เนาะ
เป็นอธิมหาเศรษฐี
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งทางแอดมินว่าก็ขอบคุณในทุกๆ ด้านเนาะค่ะเนาะ ที่คอมเมนต์มา บางท่านก็คอมเมนต์มาดีดีค่ะ พี่น้องก็ว่า คือบ่เอาเขาเจ้าไปปัวแหน่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ บัดนี้แอดก็อยากฝากถึงคอมเมนต์ที่ดีๆ จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผีบ้าทางใดสิรู้จักมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้อ่ะฝากไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วคนที่คอมเมนต์มา คุณสวดมนต์ได้เหมือนเขาไหม คุณสามารถสื่อรู้ทุกคาถาหรือว่าทุกกิริยาบถหรือว่าทุกคำของพระศาสนาเนาะ จ้ะ ก็คือว่าคำสวดมนต์ต่างๆ นี่ มาท่องแข่งกันกับผีบ้าบ่ ประมาณนั้น แม่นบ่ ผีบ้าทางใดสิรู้จักสวดมนต์ นี่ล่ะ ฝากคิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผีบ้าที่ไหนจะรู้จักสวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเด้อ สำหรับคอมเมนต์ที่แปลกๆ มาเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ที่ดีๆ มาเนาะลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอให้คอมเมนต์ดีๆ
ภาษาตรอตรี สกิสบรจเด ฮัสกิสโร ปูว่า จะอิหยังเป็นอิหยังก็รักษาได้
ค่ะ
รักษาได้เนาะ
ค่ะ โอเค บัดนี้ก็สิมาเข้าสู่ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ อาจสิกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ บางเทื่อคอมเมนต์มาบ่เป็นตาคอมเมนต์ เพิ่นก็คอมเมนต์มา เฮาก็น้อมที่สิเอามาปรับปรุง หรือว่าเอามาพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผีบ้าฮู้จักสวดมนต์ไหว้พระ แอดก็อยากเป็นผีบ้านำอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ส่วนมากนี่สวดมนต์บ่ได้โดน มันนั่งสมาธิบ่ได้โดน นั่งแป๊บเดียวก็พลิกหน้าพลิกหลัง แต่ว่าถ้าผีบ้านี่เพิ่นนั่งสมาธิที่ว่าแบบได้โดน ปฏิบัติได้ แอดก็อยากเป็นคือกันเด้ มันบ่แปลกเด้ เป็นผีบ้าสวดมนต์ไหว้พระนี่ รับรองว่าบ่เสียหาย ก็คือว่ามีแต่ได้ดีจั่งซี้นะ สวดมนต์ไหว้พระจั่งใดก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์โลกเฮาอยู่แล้วเนาะ สำหรับคนคิดดีทำดี ขอให้ได้สิ่งดีๆ กลับไปเนาะลูกเนาะ บัดนี้ก็สิมาสู่ตัวเลขแนวทางได้บัดนี้ลูก มื้อนี้เป็นจั่งใด ลองสื่อกับปู่ดู ขอแค่
เพิ่นว่า 382 กับ 34 เท่านี้ล่ะจ้ะ
โอ้ 382 กับ 34 นะคะพี่น้อง มีเท่านั้นเนาะลูกเนาะ มื้อนี้ จ้ะ เอาซ้ำนั่นแข็งๆ ค่ะ ผู้ใดโชค ผู้ใดหมาน อยากร่วมเป็นเจ้าภาพผลไม้ เจ้าภาพบายศรี ก็ติดต่อทางช่องมาได้ หรือว่าทางทีมงาน บ่ว่าสิเป็นแหม่มพาโชค พรพารวย สุพารวย พรแชนแนลเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จั่งใดก็ติดต่อกลับมาได้เนาะค่ะ ซึ่ง ที่ร่วมมาแอดก็สิเขียนชื่อ นามสกุล ขึ้นพิธีบวงสรวงให้นำเนาะ เปิดโชค เปิดลาภให้พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ เปิดโชค เปิดหมาน
อันที่ทำนี่ก็คือเปิดโชค เปิดลาภ เปิดสมบัติ เปิดให้เอาไปใช้
ค่ะ โอ้ ถึงเวลาเบิกแล้วแม่นบ่ลูก
จ้า
ปู่ว่าจั่งใดแหน่ เว้าสู่ฟังแหน่ ถึงเวลา
ปู่เพิ่นว่ามันถึงเวลาที่จะเฮ็ดให้เพิ่น น้อยหลายส่ำใด ได้น้อยได้หลายส่ำใดก็ขอให้ได้เฮ็ด
ขอให้ได้เฮ็ดเนาะลูกเนาะ
จ้า ถึงเวลา เพราะว่าอันพี่ชายก็อยากมา คือความหมายพี่ชายที่อยู่เมืองบาดาลน่ะ เพิ่นขึ้นมาซอย
โอ้ ค่ะ เป็นพี่ชายน้องนัท
จ้า เป็นพี่ชายของพ่อ เป็นลูกชายของพ่อเพิ่นขึ้นมาซอยสร้างซอยเฮ็ดซอยแปลง
โอ้ โอ้ ค่ะ
เพิ่นก็อยากให้ได้เบิดสู่ผู้สู่คน
ค่ะ
วันที่ 16 เพิ่นก็ค่าโชคค่าหมานก็จั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเลขวันที่ 16 นี่ เฮายังบ่ได้ปล่อยเนาะ
ค่ะ ยังบ่ทันได้ปล่อยค่ะ
เฮาอาจสิปล่อยมื้อบวงสรวงเลย
จ้ะ แม่น
เพราะว่าขอให้เน้นๆ ขอให้แข็งๆ
เปิดโชค เปิดกระทรัพย์ เปิดขุมทรัพย์ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดลาภ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ
ค่ะ ให้มันได้โชคได้หมานนำกันเนาะลูกเนาะ บัดนี้แม่พรก็สิขอพรจากปู่หรือว่าจากน้องนัทเนาะ ฝากเอฟซีเด้อลูกเด้อ ให้เพิ่นได้โชคได้หมานมื้อนี้
ค่ะ ยะถาติอา นะมาสาเก นะมาจิตตัง นะวาสาธุเจตัชชวา นะมาสัทธาเทวาสโกเตยโน อารันตังกะริกะรานิวายตา สาปัญโญทิคะโวจุติ สัพเพสัทธานวาจิยันตัง นะมามิหัง สังฆัง นะมา สัพมามหาเศรษฐี นะมีมังมี สัทธาทิยานะคัง เตยโช โชคลาภมหาเทโพ ยุคโต วิทะลัง พุทโธ จารณัง ปุติ มินัง สังฆัง นะมาจุติ วิคะเว จุติ พะเทนะเม สังฆัง วยาสานัง พุทโธ จารณสัมปันติเก ญาณีปุคคลี เอตัง นะมา นึกเงินให้ได้ทอง นึกทองไหลกอง เทมาสัทธา นึกเงินให้ได้ทอง นึกทองไหลกองไหลมาเทมา ไหนคือน้ำที่ท่าเทปจานิคันเต วะเยจิตตัง อะหังวันทานะมา ญาณตัง สาธุ
สาธุ สาธุ